ก็รู้สึกว่าข่าวมันแรงเกินไปมากๆเลยอะค่ะ แล้วงงที่ว่าข่าวมันไม่มีมูลความจริงอยู่เลยอะ แต่ว่าทำไมมันไปไกลได้ขนาดนั้นนะคะ แล้วเรื่องราวที่เกิดขึ้นตัวจิ๊บก็ไม่ได้อยู่เมืองไทย จิ๊บไปหาครอบครัวมาสามเดือน แต่ว่าตอนแรกเราก็คิดว่าเออข่าวมันไม่จริงอะค่ะ เดี๋ยวมันก็คงผ่านไป แต่ว่า หลังๆมันเริ่มโยงมาแรงขึ้น
แรงเรื่อยๆ
เอ่อ ส่งผลกระทบถึงตัวครอบครัวจิ๊บ ตัวครอบครัวแฟน ตัวแฟนจิ๊บ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยรู้สึกว่า เออเขาก็อยากให้ออกมาชี้แจงอะค่ะว่ามันไม่ใช่ความจริงอะไรหน่อย ปกติหนูแบบ ถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริงมันจะผ่านไป แต่อันเนี้ยมันไม่หยุดอะค่ะ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องออกมาชี้แจงแล้วก็กลับมาดำเนินเรื่อง เพราะว่าผลกระทบที่ได้รับเนี่ยมันเยอะมากๆเลยอะค่ะ
มียังไงฮะ
ครับก็เอ่อเคสเนี่ยนะครับเป็นน้องจิ๊บเนี่ยมาปรึกษาผมตั้งแต่ตอนที่ก่อนที่ผมจะเดินทางไปยุโรปแล้วแหละนะครับว่ามันมี TikTok คนหนึ่งนะครับอยู่ๆก็ไป เอ่อ เปิดประเด็นว่ามีดาราสาวคนหนึ่งนะครับที่ไปมีอะไรกับผู้ชายแล้วก็เอ่อถูกผู้ชายแบล็กเมย์นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็มีคนชี้เป้าแล้วเริ่มชี้เป้ามาเป็นตัวย่ออะไรบ้างนะครับในที่สุดก็มาชัดเจนว่า เอ่อนางเอกคนนี้ก็คือน้องจิ๊บ นะครับซึ่งจริงๆแล้วว่ามันมันไม่ใช่เรื่องจริงน้องจิ๊บเขาปรึกษาเนี่ยตอนนั้นแล้วว่าจะทำยังไงดีก็เลยบอกว่าเอองั้นเดี๋ยวรอพี่กลับมาจาก เอ่อยุโรปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดำเนินคดีกันนะครับก็วันนี้นะครับเราก็มาดำเนินคดีกับตัวคนที่เปิดประเด็นก่อนนะครับเพราะคนคนนี้เขาเปิดเอาเอาพูดง่ายๆก็คือว่าเอายอดไลค์ยอดแชร์เพื่อที่จะไปทำอะไรต่อในอนาคตถ้ามีคนติดตามเขาเยอะนะครับแล้วก็คนที่มาคอมเมนต์นะครับหรือคนที่มาชี้เป้าว่าเป็นน้องจิ๊บนะครับแล้วที่ร้ายที่สุดเนี่ยก็คือไอ้พวกเว็บโป๊ต่างๆอะนะมันก็เอาภาพของน้องจิ๊บเนี่ยไปขึ้นเป็นปกนะครับแล้วก็มาบอกว่าเนี่ยก็คือเป็นคลิปของน้องจิ๊บเพื่อจะเรียกคนไปแหละผมอะนะในฐานะที่พอน้องจิ๊บมาปรึกษาผมก็เข้าไปดูไอ้ที่ไอ้ต่างๆอะมีคนจีนบ้างมีเกาหลีบ้างมีอะไรบ้างนะครับคนแต่ไม่ใช่น้องจิ๊บเลยมีอยู่อันนึงมีรอยสักอยู่ข้างหลังก็ <laughs> น้องจิ๊บไม่มีรอยสักอยู่แล้วนะครับก็เอามาเหมือนกับว่ามาหลอกคนน่ะแหละให้เข้าไปดูนะครับแล้วตัวเองก็เอาไปทำเรื่องพนันออนไลน์อะไรต่อเนี่ยไอ้อย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวคงจะมาแจ้งความกับกองปราบนะครับในเรื่องของพรบคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา นะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะฝากพี่ๆนักข่าวนิดนึงนะหลังจากที่ตอนนี้มีคนชี้เป้าเป็นตัวย่งตัวย่ออะไรของน้องจิ๊บแล้วเนี่ยปรากฏว่าหลายสำนักข่าวนะครับมาเปิดวาบน้องว่าประวัติน้องจิ๊บคืออะไรยังไงอะนะครับคือทำให้คนเขายิ่งเข้าใจนะตอนนั้นว่าเฮ้ยหรือว่าเป็นน้องจิ๊บจริงๆนะครับก็ไม่ได้ว่าอะไรพี่พี่ผู้สื่อข่าวหรอกแต่ว่าเข้าใจว่าทำหน้าที่แต่อยากให้วันนี้ช่วยแก้ข่าวให้น้องหน่อยนะครับเพราะว่าน้องเนี่ยก็ได้ความเสียหายค่อนข้างจะเยอะนะครับเพราะว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยน้องไม่ได้อยู่เมืองไทยด้วยที่มีคนมาอ้างว่าเป็นน้องอะนะครับน้องอยู่ที่อเมริกานะครับ
อ่ะจิ๊บรู้สึกไงตั้งแต่เริ่มเกิดเรื่องมาใน TikTok
อืม ค่ะ ก็รู้สึกว่าข่าวมันแรงเกินไปมากๆเลยอะค่ะ แล้วงงที่ว่าข่าวมันไม่มีมูลความจริงอยู่เลยอะ แต่ว่าทำไมมันไปไกลได้ขนาดนั้นนะคะ แล้วเรื่องราวที่เกิดขึ้นตัวจิ๊บก็ไม่ได้อยู่เมืองไทย จิ๊บไปหาครอบครัวมาสามเดือน แต่ว่าตอนแรกเราก็คิดว่าเออข่าวมันไม่จริงอะค่ะ เดี๋ยวมันก็คงผ่านไป แต่ว่า หลังๆมันเริ่มโยงมาแรงขึ้น
แรงเรื่อย
เอ่อ ส่งผลกระทบถึงตัวครอบครัวจิ๊บ ตัวครอบครัวแฟน ตัวแฟนจิ๊บ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยรู้สึกว่า เอ่อ เขาก็อยากให้ออกมาชี้แจงอะค่ะว่ามันไม่ใช่ความจริงอะไรหน่อย ปกติหนูแบบ ถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริงมันจะผ่านไป แต่อันเนี้ยมันไม่หยุดอะค่ะ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องออกมาชี้แจง แล้วก็กลับมาดำเนินเรื่อง เพราะว่าผลกระทบที่ได้รับเนี่ยมันเยอะมากๆเลยอะค่ะ
ได้ทักไปหาคนปล่อยข่าวคนนั้นไหม
เขาปิด account ไปแล้ว
เออ
อืม
ค่ะ
ตอน ตอนที่เกิดเรื่องแรก ๆ เนี่ย มันมีไดรง direct อะไรเข้าไปเยอะไหม เพราะเห็นบอกว่ามีแบบว่าด้านลบเยอะมาก
เยอะมาก ใช่ ก็ตอนแรกก็ เอ่อ มีแค่คนส่งมาก่อนอะค่ะ หนูก็คิดว่า เออ แบบอักษรย่อ อะไรอย่างเงี้ย คือเราก็ไม่ได้สนใจ เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงอยู่แล้ว แต่พอมันรุนแรงขึ้น คน ไลน์ มา คน ดี เอ็ม กันมาแบบเยอะมาก จนเราก็ต้องกลับมาเคลียร์
อา
ที่ประเทศไทยค่ะ
อืมเอาจริงรู้สึกไงตอนนั้นคนที่เขาโยงว่าเป็นเราเป็นเราเต็มหมดเลยตอนนั้น
ใน Social มันกระแสถึงเราเยอะ
อือฮึ หนูก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าทำไมมันไปได้ ข ไกลขนาดนี้จากสิ่งที่มันไม่มีความจริงอะไรเลยอะค่ะ
อืม
พอมัน มัน พอมันมีข้อความมีอะไรอย่างเงี้ย มันหลายคนก็คือที่บอกว่า อย่างที่ทนายตั้มบอกว่ามันเปิดวาร์ปเรา มันกลายทำให้เราอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่ อาจจะเป็นจังหวะที่นักข่าวก็อาจจะเปิดวาร์ปหนู เอ่อ ลงข่าวหนูดี ๆ แหละ แต่ว่าคนก็คืออาจจะแบบไปเข้าใจว่าเป็นเราได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอยากบอกอะไรกับคนที่แบบอาบางทีแบบอาหลงเชื่อไปตามหาคลิปบ้างหานู่นนี่
ยังโยงผิดอืม
ค่ะ ก็ ก็คิดว่าทุกวันเนี้ย เอ่อ โลก Social เราอะ ข่าวอะ ข่าวปลอมเยอะ แล้วข่าวมันไปไกลมาก ๆ เลยอะค่ะ อยากให้คนมีวิจารณญาณในการ เอ่อ แชร์ข่าว หรือว่าคอมเมนต์ที่ทำให้คนที่ได้หลบ รับผลกระทบเสียหายอะค่ะ เคสเนี้ยก็อยากให้เป็นตัวอย่าง เพราะว่าเราก็ดำเนินเรื่อง จะดูข่าว จะแชร์ข่าว หรือจะคอมเมนต์อะไร ก็อยากให้ระวังกันน่ะค่ะไม่อยากให้
อืมอยากบอกคนที่กุข่าวตรงนั้นครับที่กุข่าวนี้ขึ้นมาครับคน
อะไรนะคะ
ที่กุข่าวมา
แรกที่กุข่าวนี้ขึ้นมาใน TikTok
อืม ก็คงต้องดำเนินเรื่องกับเขาอะค่ะเขาควรจะต้องได้รับผลที่เขาทำ
อืม อืม
ความตั้งใจวันนี้พี่ พี่ตั้มจะแจ้งในข้อหาอะไรบ้าง
ก็มีพรบคอมพิวเตอร์นะครับในเรื่องของเอ่อเอากุเรื่องขึ้นมาในเรื่องที่ไม่เป็นความจริงในเรื่องของหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานะครับแล้วก็คงจะขอให้ทางตำรวจเนี่ยประสานไปกับเอ่อ ไอ ซี ที นะครับให้ปิดพวกเอ่อที่มันเอาภาพของคุณจิ๊บเนี่ยไปใช้หลอกลวงคนด้วยนะครับเพราะมันเป็นพวกนี้มันเป็นพวกเว็บลามกอนาจารอยู่แล้วนะครับ
อย่างที่ปิด account ไปจริงๆจะตามได้ไหมครับหรือยังไง
ก็เดี๋ยวคงต้องประสานกับตำรวจว่าสามารถจะตามได้ไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราก็ได้มีการส่งหลักฐานเบื้องต้นทางตำรวจแล้วนะครับเดี๋ยวก็ต้องดูว่าทางเจ้าที่ตำรวจเนี่ยจะสามารถทำได้แค่ไหนนะครับแต่ว่าสำหรับคนที่เคยไปคอมเมนต์หรือว่าเคยไปแชร์ข่าวนี้แล้วว่าชี้ยืนยันว่าเป็นคุณจิ๊บนะครับก็วันนี้ก็บอกเลยแล้วกันว่าขอให้ช่วยไปลบออกนะครับแล้วก็แก้ต่างให้คุณจิ๊บด้วยแล้วกันนะครับเพราะจริงๆแล้วคุณจิ๊บไม่อยากดำเนินคดีหรอกนะครับแต่ว่าที่ต้องดำเนินคดีเนี่ยออกมาวันนี้ก็เพราะว่าคุณจิ๊บได้ความเสียหายมากนะครับ
ก็คือจะเอาให้ถึงที่สุด
เรียกว่าจะเป็นคนที่กุข่าวหรือคนคอมเมนต์โดนหมด
ก็เดี๋ยวก็คงจะต้องดำเนินการถ้าเกิดว่ายังยังไม่ยอมลบออกเรายังไปเห็นแล้วทำให้คนเข้าใจผิดนะครับวันนี้เราดำเนินคดีคนที่เป็นหลักๆในการไปแชร์แล้วก็คือผู้ยืนยันว่าเป็นคุณจิ๊บอะนะครับว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงนะครับถ้าอย่างนี้เราต้องดำเนินคดีไปแล้ว
กี่รายครับที่รวบรวมมา
วันนี้วันนี้วันนี้เราเราคัดมาประมาณ
เยอะมาก
สี่ห้ารายนะครับ
ฝึกหนึ่ง
ปึกหนึ่ง
พี่จิ๊บอยากจะอยากจะยืนยันหรือชี้แจงอะไรจริงไหมว่าแบบมันมันส่งผลกับเราเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ จิ๊บก็คิดว่า เอ่อ ก็ยังงงอยู่นะคะ กับเรื่องที่แบบ เออ ไม่มีมูลความจริงแล้วมันมาได้ไกลขนาดนี้ แต่ก็อย่างที่บอกอะค่ะ อยากจะให้ทุกคนมีวิจารณญาณในการเสพข่าว แล้วก็นึกถึงผลกระทบคนที่แบบไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย แล้วต้องมาเดือดร้อนกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้ระวังกันนิดนึงค่ะ
อืม ก็วันนี้จะดำเนินการเต็มที่เนาะ
ดำเนินการเต็มที่ค่ะ
ครับ